พัดลมพกพาชาร์จใหม่ได้ สามร้อยหกสิบ หมุนนักบินอวกาศ USB พร้อมเชือกคล้องคอ ปิดเสียง สามารถทำงานได้ ห้า ชม พัดลมพกพาคล้องคอ ทำจากพลาสติก เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และทนทานต่อการใช้งาน มันดูเท่และแฟนซี ลม สามร้อยหกสิบ องศา รูปลักษณ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ โดยไม่ต้องออกแบบใบพัดจะปล่อยลมธรรมชาติที่แรง พัดลมระบายความร้อนนี้ มีเวลา standby นาน ลมแรงธรรมชาติ ลมแรงปรับได้ สาม ระดับ คุณจะไม่ถูกรบกวนจากพัดลมระบายความร้อนนี้ เมื่อคุณกำลังพักผ่อน หรือทำงานเพราะแทบไม่มีเสียง แถมยังโดดเด่นด้วยแบตเตอรี่ความจุสูง การชาร์จ USB พัดลมแบบชาร์จไฟด้วย USB สามารถชาร์จด้วยคอมพิวเตอร์ เครื่องชาร์จโทรศัพท์พลังงานมือถือ สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สามถึงห้า ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความเร็ว มันง่ายและสะดวกในการพกพา เพราะมันมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา พัดลมระบายความร้อนนี้ใช้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งสามารถใช้ในบ้าน สำนักงานหอพักกลางแจ้ง การเดินทาง เดินป่า ช้อปปิ้ง ดูกีฬา